อ่ะเดินออกมาพร้อมกันเดินออกมาพร้อมกัน อีที่ออกซ้าย
อย่าเหยียบมงกุฎนะ อ้าว มิสเกาหลีรูปไปแล้วอะค่ะ ประกาศรางวัลก่อนค่ะ
ประกาศรางวัลก่อนประกาศรางวัลก่อน ประกาศรางวัล เราชนะเลิศอันดับที่สาม ได้แก่ คังคกกวาง
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะแต่ว่าไม่คิดว่าจะได้รางวัลนี้ขอบคุณค่ะ
รองชนะเลิศ อันดับสี่อันดับสองอุ้ยอันดับสามเอ้ยเออถูกแล้ว ได้แก่เอ้ยรองชนะเลิศอันดับสองดิ ได้แก่ อีหมูป่าค่ะ <laughs> ลงมากล่าวอะไรเล็กน้อย
อีดอก มึงการหาแม่มึงเหรอ
เราชนะเลิศ อันดับหนึ่ง ได้แก่ นางช้างพัชรา อีโบได้เอาเอ้ยใช่ปะวะ
เดินสตัวอีกรอบเดินสตัวอีกรอบ
โอ้ย
เดี๋ยวนะคะขอให้ผู้ที่ชนะปีที่แล้วมอบมงกุฎ และสายสะพาย แก่ผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่ง
โอ้ยเฮียอย่าบูทูนะ
เสร็จหรือยังคะ และตอนนี้ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่เดินโชว์ตัวอีกรอบ จบค่ะ